ทุกข์ในชีวิตมึงไม่ได้เกิดแค่เรื่องผู้ชาย ซื่อสัตย์ ต่อให้มันซื่อสัตย์กับมึง แต่ไม่ได้หมายความว่ามันทุบตีมึงไม่ได้ ต่อให้มันซื่อสัตย์กับมึงก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำชั่วๆเร็วๆใส่มึงไม่ได้การที่มันไม่เป็นไปนอกใจมึงมันไม่ได้หมายความว่ามึงจะตื่นมันจะตื่นเช้ามาแล้วมันด่ามึงไม่ได้ มึงลืมไปหรือเปล่า ความทุกข์มันไม่ได้เกิดแค่มันนอกใจมึง ความทุกข์มันเกิดจากการที่มันใช้ชีวิตร่วมกันแล้วมันตอบสนองต่อความต้องการร่วมกันไม่ได้ มึงมันมองมิติเดียวมึงมันมองด้านเดียวไม่มองความเป็นจริงว่าความทุกข์มันไม่ได้เกิดแค่การไปประพฤตินอกใจกัน มึงแดกข้าวไม่เหมือนกันมึงก็ทุกข์แล้ว มึงทะเลาะกันเรื่องแดกข้าวมึงก็ทุกข์แล้ว มึงทะเลาะกันเรื่องพ่อเรื่องแม่ ทะเลาะกันเรื่องพ่อเรื่องแม่ ยินดีในการให้รักกันมึงก็ทุกข์แล้วทั้งที่มึงรักกันจะเป็นจะตาย หัดอยู่บนพื้นฐานความจริงบ้าง อย่ามองทุกอย่างด้านเดียว มันมีไม่รู้กี่ด้าน มึงนอนกลนมึงก็ทุกข์แล้วถ้าอีกคนหนึ่งไม่กลนนอนไม่หลับ สารพัดจะทุกข์สารพัดราวจะเสียใจ มันมีแค่เรื่องที่มันนอกใจอย่างเดียวเหรอ พูดกันผิดหูผิดตาเจ้านาย ผัวกลับบ้านมาเหนื่อยๆบ่นเรื่องเจ้านายให้ฟังอีเมียพูดผิดหูนิดนึงด่าเมียแล้วเนี่ยมึงเนี่ยไม่เข้าใจกูเลยกูต้องการกำลังใจแทนที่มึงจะเข้าข้างกูมึงกลับไปเข้าข้างหัวหน้าเห็นไหมทะเลาะกันแล้วนอกใจไหมไม่ได้นอกใจเลยแม้แต่นิดเดียว หัดมองหลายด้านหลายมิติมึงอย่าเอามิติของตัวเองเป็นที่ตั้ง สติสติ กูสอนให้มึงรู้จักคิดพิจารณาอย่าตัดสินใจอะไรรวดเร็วเกินไปหัดพิจารณาใคร่ครวญทุกอย่างทุกประการว่าความทุกข์จริงๆในชีวิตมึงมันไม่ได้เกี่ยวกับการนอกใจไม่นอกใจมันไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรมันเกี่ยวกับตัณหาคือความอยากของมึง ถ้ามึงมีความอยาก แล้วคนที่มึงคบด้วยหรือคนที่มึงใช้ชีวิตด้วยเขาไม่ตอบสนองต่อความอยากของมึงแค่นั้นมึงก็ทุกข์แล้ว ดังนั้นความทุกข์จริงๆมันไม่ได้เกิดจากอะไรเลยมันเกิดจากความอยากของมึงเอง ความอยากมึงนั่นแหละ เป็นต้นเหตุของทุกๆเรื่อง ไม่ใช่เพราะใครเป็นอะไรนี่เรียกว่าสันดานเห็นแก่ตัว โบยให้ผู้ชายถ้าไม่นอกใจจะมีความสุขความสุขไม่ได้เกี่ยวกับคนนอกใจมึงหรือไม่นอกใจมึงความสุขหรือความทุกข์เกิดขึ้นเพราะมึงไม่ยอมรับความเป็นจริง ความทุกข์ในชีวิตมึงเกิดขึ้นเพราะมึงมีตัณหาคือความอยากไม่มีที่สิ้นสุดนั่นต่างหากคือความทุกข์ที่แท้จริงในชีวิตมึง มึงดับความอยากในชีวิตมึงไม่ได้ มึงดับความอยากได้อยากมีอยากเป็นในชีวิตมึงไม่ลง ความอยากของมึงไม่มีวันอิ่มท้อง ไม่มีวันพอใจไม่มีวันยุตินั่นแหละความทุกข์เพราะความอยากไม่ใช่เพราะใครทำให้มึงทุกข์ แต่มึงทุกข์เพราะความอยากของตัวมึงเอง อยากให้คนนั้นเป็นแบบนี้อยากให้คนนี้เป็นแบบนั้น แต่ความเป็นจริงความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับมึงคือมึงอยาก ถ้าแค่มึงดับความอยากได้มึงก็ไม่ทุกข์แล้ว กลับมามองความจริงความจริงอยู่ตรงนี้คือมึงพอกพูนหนาแน่นกับความอยากในจิตใจมึงแบบไม่ลดละวางเลิก ถ้ามึงดับความอยากนี้ได้ทุกอย่างจบแต่เพราะมึงดับความอยากไม่ได้มันเลยไม่มีอะไรจบในชีวิตมึงแล้วมึงก็จะพยายามไปดับคนอื่นด้วยการไปโยนให้ผู้ชายว่าถ้าผู้ชายไม่เจ้าชู้ชีวิตจะมีความสุขถ้าผู้ชายไม่เจ้าชู้คนในโลกจะมีความสุขเห็นไหมมึงดับแต่คนอื่นแต่ไม่เคยดับกิเลสตัณหาในใจตัวเอง โบยแต่ชาวบ้านแต่ไม่เคยคิดกลับมาแก้ไขสันดานตัว มึงก็ยังไม่กูถึงบอกว่าคนในโลกมันมีความเห็นผิด เมื่อมันมีความเห็นผิดมันเลยคิดแต่จะแก้ไขคนอื่นไม่เคยคิดจะแก้ไขตัวเองเพราะมันคิดว่าคนอื่นเป็นเหตุของความทุกข์ในชีวิตมัน แต่ความเป็นจริงต้นเหตุแห่งความทุกข์ในชีวิตมันคืออะไรคือความอยากของตัวมันเอง เข้าใจหรือยัง วันนี้กูเบิกเนตรให้มึงเลยนะหูตาสว่างสักที กลับมาตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน กลับมามองตัวเองกลับมาทิ้งความเห็นผิดเริ่มต้นเข้าใจความความจริงอย่างถูกต้องสักทีเลิกตีโพยตีพายโทษชาวบ้าน เลิกตีโพยตีพายโทษคนอื่น เลิกตีโพยตีพายโทษลัทธินู่นลัทธินั่นความเชื่อนั่นความเชื่อนี่ ศาสนานั่นศาสนานี้ เลิกสักที แล้วกลับมาโทษตัวเองสักที ยอมรับความผิดตัวเองสักที แล้วกลับมาแก้ไขการกระทำกายวาจาใจของตัวเองสักที สักที กระโถนเนี่ยตีกระบาลสักที สันดาน ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองดีแต่จะเที่ยวเปลี่ยนแปลงชาวบ้าน ถึงบ้านแล้ว อาใครต้องการมาฝึกปฏิบัติธรรมสมถะวิปัสสนากับอาจารย์นะสามารถมาเจอกันได้ที่หอประชุมบริษัทหมอเสงนะ วันอาทิตย์ที่แปดมิถุนา วันอาทิตย์ที่แปดมิถุนาเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหอประชุมหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามมอธรรมศาสตร์รังสิตวันอาทิตย์ที่แปดมิถุนาลงทะเบียนได้แล้วตามที่เขาปักหมุดไว้ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U ลงทะเบียนได้แล้วฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นฟรีทั้งหมด ใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆสามารถสำรองที่พักได้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้น โอเคนะ มากันเยอะๆมากันมากๆมาฝึกฝนอบรมตัวเองมาพัฒนาจิตใจมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองใหม่มาปรับเปลี่ยนตัวเองเราเป็นตัวเองมามากแล้วมาทิ้งความเป็นตัวเองมาเรียนรู้วิธีการเอาอัตตาตัวตนออกมาเรียนรู้วิธีถอนความเป็นตัวเป็นตนออกมาเรียนรู้วิธีการแก้ไขกายวาจาใจของตัวเองที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่เลิกมาเรียนรู้วิธีการเลิกโทษตนคนอื่น หันกลับมาแก้ตนเอง มาเรียนรู้กับอาจารย์แปดมิถุนาลงทะเบียนที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม เอส เอ ที ยู ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นแปดมิถุนาเตรียมตัวลงทะเบียนมาเรียนรู้ฝึกฝนอบรมตัวเองพัฒนาจิตใจตัวเองให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เราจะได้เริ่มต้นตั้งสติสัมปชัญญะกันในปัจจุบันสักที มากันเยอะๆมากันมากๆอาจจะจะไปแล้ว มากันเยอะๆมากันมากๆ กูด่ากระจุยหมดอะไม่สนใจใครทั้งนั้นอะ
สวัสดีค่ะ
มาเมื่อไหร่กัน
มาได้สองทุ่มสองทุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
มา
นั่งรอ
อาจารย์พอดี
ทำอะไร
เดี๋ยวขออนุญาตครับเดี๋ยวผมปิดให้ครับอาจารย์
มาจากอุตรดิตถ์ แล้วก็น้องจะกลับไต้หวันก็เลยเป็น เอฟ ซี อาจารย์อยากถ่ายรูปหน่อยเดียว
เขาขอแค่ถ่ายรูปอย่างเดียวครับอาจารย์ได้ไหมครับ
ได้
เราไปที่
ถ่ายรูป อาจารย์ที่บ้านมีเสื้อมีน้ำพริกป่ะคะ
ไม่มีจ้ะ
เขาอยากได้เสื้ออาจารย์เขาเป็น เอฟ ซี เขาอยู่ไต้หวัน ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้าสาธุอนุโมทนา
นั่งฟังไลฟ์สดตลอดทางแล้วอาจารย์เมื่อไหร่จะถึงอาจารย์เมื่อไหร่จะถึง
อ๋อ
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้าเดินทางปลอดภัยนะทุกคนอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุ
อาจารย์ไม่มีเสื้อไม่มีน้ำพริกเลยเหรอคะ
ไม่มีจ้ะไม่มีที่นี่
สแกนจ่ายก็ได้
ไม่มี
ไม่มีที่นี่
มาอยู่ที่โรงงานมาอยู่ที่โรงงาน
ฟังแอดแหลมแอดหมีประจำเลยดูอยู่
โอ้อนุโมทนาด้วยนะครับพี่
อาจารย์ไลฟ์สดก็ฟังแอดหมีแอดแหลมพูด
เออสาธุ
อาจารย์
เดินทางปลอดภัยนะเดินทางปลอดภัยสาธุสาธุ
เดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะกลับไต้หวันแล้วค่ะ
วันไหนนะ
วันอาทิตย์นี้
อ๋อจะกลับแล้ว
ใช่ค่ะ
กลับแล้วเขา
อืมอืม
มาไปไปบ้านอุตรดิตถ์มาแล้วก็แวะไม่เห็นอาจารย์ก็ไปหาอาจารย์
อืม ก็เนี่ยอาจารย์ไม่เห็นปักตะกร้านั่นเลยอะ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
ตะกร้า
วัน
วันนี้วันพฤหัสครับใช่ไหม
น้ำพริกกับเสื้อ
อ๋อ
วันนี้วันพฤหัส
ตะกร้าเสื้อกับน้ำพริกก็นั่งจดกดทุกวันไม่มี
หมด มันหมด
สั่งกลับไปไต้หวันน่ะ
เพิ่งหมดเมื่อสองวันที่แล้วนี่เองน้ำพริกใช่ป่ะเริ่มหยุดขายเมื่อสองสามวันที่แล้ว
อาจารย์พักผ่อนนะคะ
เออสาธุเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยเออเดินทางปลอดภัย
อาจารย์จะกลับไต้หวันแล้วเนี่ย ไม่นึกว่าจะมีบุญได้เจอ
เออ
สาธุอนุโมทนานะพี่
จ้าสาธุเดินทางปลอดภัยนะรถจอดอยู่ไหนกัน
เนี่ยตอนนี้ค่ะมาดักมาดักตีอาจารย์
อ๋อ <laughs> ขอบคุณมากเลยอุตส่าห์มาเยี่ยมเยียน
ครับสาธุครับสาธุสาธุ
อ๋อเดี๋ยวนะมันมี
มีมีน้ำพริกเล็กๆไหมครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวดูน้ำพริกให้แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงครับผม ครับผมให้ขอบคุณครับอาจารย์
อืม มันเป็นของโชว์อืม เชื่อไม่มี เอาไปให้เขาเลย
อาจารย์จะได้สัมภาษณ์ตรงไหนครับ
ส่งตรงนี้แหละ
อาจารย์ให้พี่ครับ
จริงๆมันใช้แค่กล้องหน้าของของโน้ตบุ๊กก็ได้
อ๋อได้เนี่ยก็เดี๋ยววางตรงนี้ก็ได้เสร็จเสร็จไปให้อาจารย์
แล้วก็แล้วก็เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวต้องเชื่อม
สาวสามทุ่มแล้วนี่ ต้องเริ่มแล้ว
ก็เชื่อมเชื่อมหูฟังเข้าโน้ตบุ๊กก็จบแล้วครับแล้วแล้วก็
เออ
โอ้ แล้วก็ผมรบกวนอาจารย์ login ในไลน์ด้วย
ต้องเข้าไลน์ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าลิงก์มันอยู่ในไลน์ครับ แล้วอันนี้ ยังเอาตั้งไว้ก่อนนะครับอาจารย์
ตั้งไว้ก่อน
เอาหูฟังให้
อันนี้กล้องหลังหรือกล้องหน้า
กล้องหลังกล้องหลัง หมายถึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มือถือใช่ไหมครับกล้องหลังอยู่ครับ
มีแต่กระเป๋าอย่างเดียว มีกระเป๋าของพี่ ให้ป้าบัวด้วยป่ะ
ดมดมหอมมาสิ เดี๋ยวต่อเอาหูฟังกันโน้ตบุ๊กครับผมไม่รู้ว่าทำยังไงครับอาจารย์ สแกน คิว อาร์ ก็ได้นะ เนี่ย
ไม่ต้องใช้หูฟังก็ได้หรือเปล่า ไม่มันชัดอยู่ไหม
ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเราต้องฟังเสียงเขาด้วยไหมครับ เราต้องฟังเสียงที่
ก็มันก็ได้เสียงจากโน้ตบุ๊กได้อยู่เปล่า
ผมไม่รู้ว่ามันจะแทรกไหมครับ ลอง เดี๋ยวลองเทสดูก็ได้ครับ เพราะถ้าเกิดเสียงมันแทรก
ไม่เป็นไรเราเคลียร์ เอาเอากล้องมาให้อาจารย์ก่อนเคลียร์ของก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งมาทำให้อาจารย์ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิ่งช้า
เปลี่ยนเป็นกล้องหน้า โอ้เตะทุเรียน
สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยว ให้เขากลับไปก่อน มันนั่งไม่นี่เนาะ ทุกคนเดี๋ยวอาจารย์จะมีงานต่อพอดีอาจารย์จะเข้าซูมเขาเรียกอะไรเรียกเข้าอะไรก็ไม่รู้
เข้าไลน์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่อันเนี้ยกดลิงก์มาแล้ว
อ๋อ เสียงก็ของแม็กถูกแล้ว เสียง